สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับห้าตัวนี้เป็นห้าตัวที่เพื่อนนักลงทุนที่ฟัง หนึ่งร้อยจุดห้า เจาะหุ้น ในด้านของ YouTube เนี่ยท่านจะต้องมีหุ้นตัวนี้ออกไว้เก็บไว้ในพอร์ตนะครับหุ้นตัวแรกนั่นคือพิเทพ ราคาน้ำมันในเบนซ์เองเนี่ยขึ้นมาแตะที่ประมาณเจ็ดสิบเก้าเหรียญกำลังเข้าสู่แปดสิบเหรียญแล้ว และยิ่งใกล้เข้าสู่สิ้นปีเนี่ยมันจะมีมาตรการของการลดกำลังการผลิตน้ำมันไปเรื่อยๆเพราะนั้นตัวพิเทพน่าสนใจครับราคาหุ้นพิเทพตอนนี้อยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบหกบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเนี่ยนะจะแตะหนึ่งร้อยหกสิบบาทอยู่แล้วเพราะนั้นรีบซื้อพิเทพเก็บไว้ครับเพื่อไปขายที่ระดับราคาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับในตัวแรกพิเทพตัวที่สองนั้นเป็นหุ้นของฐานเป็นแบงค์นะฮะผลการงานแบงค์ออกมาดีหุ้นแบงค์ใหญ่วิ่งกันเยอะแยะหมดเลยนะฮะหุ้นแบงค์เล็กตัวหนึ่งครับวันนี้เอาตัว ที ที บี มาราคาวิ่งขึ้นมาที่ระดับราคาบาทหกสิบสตางค์แล้วนะครับเราเคยทำราคาไว้สูงสุดที่ประมาณบาทเจ็ดสิบนะครับ อรอบนี้ของตัว ที ที บี นั้นดูแนวโน้มจะขึ้นไปทะลุผ่านบาทเจ็ดสิบได้นะครับเพราะนั้นเก็บหุ้น ที ที บี ไว้เล่นรอบก็ได้นะครับตัว ซี พี โอ ครับ หุ้นตัวต่อมาเป็นหุ้นของตัว ซี พี โอ และลักษณะของราคาหุ้น พี ดี โอ ซี พี โอ นั้นเป็นลักษณะการแกว่งครับจุดรับที่ ซี พี โอ สนใจมากนะครับหกสิบเอ็ดบาทลงมาน่าสนใจ ในขณะที่พอขึ้นไปที่หกสิบสามบาททะลุหกสิบสามบาทไปหกสิบห้าบาทขายครับเล่นกรอบครับหกสิบห้า หกสิบเอ็ด หกสิบห้า หกสิบเอ็ดครับตัวที่สี่ครับเป็นหุ้นฮานาเชียร์ฮานามาเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแต่ขณะนี้ฮานากำลังสร้างอิทธิพลครับฮานานั้นขยับขึ้นมาจากระดับราคาสี่สิบบาทมาสี่สิบห้าบาทณวันนี้ห้าสิบบาทแล้วครับ ราคาเป้าหมายนะครับฮานานั้นเป้าหมายหกสิบบาทครับห้าสิบห้าบาทเป็นจุดพักหกสิบบาทน่าจะไปต่อได้ฮานาน่าสนใจครับอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายเป็นตัวมิ้นครับอันนี้มากับการท่องเที่ยวเลยแต่ระดับราคาหุ้นเนี่ยมักจะลงมาเล่นที่ระดับราคาสามสิบเอ็ดบาทสามสิบสองบาทเป็นจุดซื้อครับจุดขาย สามสิบสามถึงสามสิบห้า บาทครับสิ้นปีทะลุสามสิบห้าบาทขึ้นไปได้เพราะฉะนั้นหุ้นห้าตัวนะครับพี่เทพนะครับตัวของฮานาตัวมิ้นน่าสนใจการลงทุนระยะกลางยาว ซี พี โอ เล่นรอบฐานไทย ที ที บี นะฮะธนชาติไม่ใช่อะไรฐานไทยครับธนชาติเป็นการเล่นเกมอะไรครับนี่คือหุ้นห้าตัวของ หนึ่งร้อยจุดห้า เจาะหุ้นครับท่านจะพบกับหุ้นห้าตัวทุกสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้จาก เอส แอล ลาเพื่อนนักลงทุนไปก่อนครับสวัสดีครับ